เนาะ
สาวกเชื่อมจิตเอาลงตอตอแชทหลุดซื้อขายวุฒิเป็นอย่างของมึง ระวังเชื่อมไหลแถวตะเข็บ
ก็ให้เขาไปลำดับเหตุการณ์ดูแล้วกัน ว่าอะไรเป็นยังไงฉันขี้เกียจพูดแล้วพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะทุก เอ้ยตอนนี้ใช่หรือจะจัดหนักไปรู้รถทัวร์เนี่ยไม่หันหัวหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่อ้อที่โดนทัวร์หรอก ไปดูรถทัวร์
พี่หยกอยากให้ช่วยค่ะอยากเอาค่าใช้จ่ายให้ พี่อ้อมาซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่หยกเดี๋ยวอ้อโทรไปคุยเพราะอ้อจะกลับบ้านอยู่เดี๋ยวเคสอบทองเนี่ยเดี๋ยวอ้อจะลองคุยกับพม.อีกทีแล้วกัน เนาะ มันต้องดูว่าถ้าเขาทำผิดอะไรที่เกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กก็ค่อยว่ากันไปแต่ถ้ามันไม่ผิดเราทำอะไรเขาไม่ได้ นะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามเคลียร์ชัดๆเนาะ รายการเคลียร์ชัดช่อง Workpoint นะคะ บ่ายโมงเป็นต้นไป ไม่ได้โกรธเกลียดแต่ยิ้มหวานแบบตาหวานเยิ้มฉีกยิ้มเท่ารูเข้าไปถึงใบหูแล้วอะ ที่เราเห็นแล้วแบบเฮ้ยหลบสายตาเลยหลบสายตาคือไม่ได้กลัวนะคือแบบแม่งอะไรยิ้มให้กูอย่างงี้วะหลอน
อันนี้นะโอ้แบบว่า คือเข้ามาเลยกูจริงๆกูว่าจะควักโทรศัพท์ถ่ายเนี่ยอ๋อแต่ว่ามันจะน่าเกลียดไปไหมวะถ้ากูจะควักโทรศัพท์
อ๋อตอนอยู่ในลิฟต์ใช่ไหม
มันอยู่ในลิฟต์ไงแต่
ใจแล้ว
กูยืนแบบข้างหน้าพ่อนิดเดียวเลยแล้วกูได้กลิ่นละมุดกูได้กลิ่นองุ่นพ่อเลยกลิ่นองุ่นกลายเป็นกลิ่นละมุดงอกไหมกลิ่นแบบพันไหนวะ กลิ่นพันไหนวะงอกไหมกลิ่นแบบ แรงมาก
มันก็คงจะนั่งดูแต่จมูกกูนี่แหละดูทรงนั่งเลยนะ
คุณพ่อ
หันข้างไงยาวพุ่งไปถึง
พี่บอกผีญี่ปุ่น <laughs> พี่ก็ว่าไป <laughs> เขาก็ดูดีในวัยของเขาพี่ พี่ต้นอ้อปิดเคสอบทอง <laughs> โอ้ตายเคสอบทอง
พรุ่งนี้เอาตื่นสายได้เพราะว่ารายการมารับแล้วก็ไปแต่งหน้าที่รายการ ก็เลยไม่ต้องตื่นเช้ามาทำผมแต่งหน้าเอง นะคะ เจ๊น้องแก้มบอกว่าอย่าเพิ่งกลับเขาจะนัดถ่ายรูป ทีมงานทั้งหมดที่สตู
วันไหนอะ
น่าจะมะรืนก็อาจจะถ่ายช่วงกลางวันแล้วเย็นเจ๊ก็กลับกันแค่นั้นแหละ
วันไหนวะวันศุกร์
มะรืน มื่นวันพฤหัสวันพฤหัส
เอามื้อนี้วันอังคารพฤหัสโอเคพฤหัส
ไปรายการเคลียร์ชัดๆค่ะ
กินละมุดจากพ่อคือเรื่องจริงค่ะไม่ได้แต่งนะนี่คือเรื่องจริง
คนได้กินละมุดคนได้กินไปรายการเคลียร์ชัดๆเรื่องเชื่อมจิตค่ะ เรื่องเชื่อมจิตเชื่อมใจ
บ่ายโมงใช่ไหม
ปิดเคสอบทองเขาทำอะไรผิดน่ะเขาตีลูกเขาหรอ เขาไม่ได้ทำลายลูกเขาเขาแค่ปากแซบอย่างนั้นแหละ
ละมุดค่ะกินละมุด
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังไม่โดนฟ้องนะคะเพียงแต่ว่าเขาขู่ไว้
เออรายการก็มาดีครับวันที่7ใช่ไหม
วันที่ 7
ที่ 7อย่าลืมวันที่7
ว่า พี่ต้อยโปรดิวบอกว่าวันที่7
อืม
แล้วแต่วันนั้น FC มาเยอะมากขอบคุณคนสุราษฎร์มากๆเลยที่แบบ ให้กำลังใจทุกอย่าง
จริง ไม่มารอแบบว่าพอรู้พวกเราจะมาพี่หนุ่มจะมานะคะพี่กันจะมาคือแบบ
ฉลาม
โอ้มารอก็คือค่ำยิ่งค่ำยิ่ง
คือวันนั้นอ่ะ FC ทั้งเราทั้งของกันคือแบบเยอะค่ะคนมาให้กำลังใจเยอะมากคนมาให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะมากด้วย
ยิ่งค่ำยิ่งเยอะเนาะ ใช่ไหมช่วงเย็นคนเยอะกว่าตอนกลางวัน
ฉลามทำแมวตุย เอาแล้วบัดนี้
โอ้ก็สิไปลงเคสย้อนสลามเห็ดแมวตุ
ของพม ของพมยังไม่เสร็จค่ะ รอวันที่28อีกสิงหาพมแบบพมจะแจ้งความเด็กแล้วตอนแรกยังไม่แจ้งนะตอนนี้จะแจ้งละ <laughs> เอาไปดูนะยังไง เห็นพี่เปียกว่ามาแต่ว่ารอพี่เปียกสรุปนะคะ
แม่ขายของ
วันนี้ไม่ว่างอ่ะไม่มีของขายด้วย
ปาดนานแท้ กระบวนการชั้นศาลเนาะมันก็นานอย่างนั้นแหละตาม กระบวนการอะ สาวกบอกที่สนามบินพอดีมีทัวร์คนเลยเยอะ ค่ะมีทัวร์บัสซานคนก็เลยมาถ่ารับหลายคนมาสิว่าต่างซานหรือเมื่อนะ สาวกบอกว่าที่สนามบินไปแล้วว่าที่สนามบินคนมารับเนาะรับพี่หนุ่มนะพอดีว่ามันมีทัวร์มาเยอะคนก็เลยเยอะไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มารับพี่หนุ่ม
กับอะไรคุณอ้อไปเหน็บเหรอคะตอนไหนวะเราตามตลอดไปเหน็บอะไรเขาอ่ะ มีแต่เขาอ่ะ <laughs> เอาเถอะเรื่องในอดีตที่ผ่านมากับที่ทำงานเก่าอ้อไม่ขอพูดถึงแล้วกัน นะตอนนี้อ้อเดินหน้าเป็นหนึ่งเท่านั้น
สาวกชื่อหลุยอะค่ะคุณอ้อ
อ๋อชาวสาวกเชื่อมาเหรอจักใครเป็นใครในนั้นน่ะแต่ก็มีคนบางคนมารยาทไม่ดีนั่งไขว่ห้างกัน 2-3 คนโดนเจ้าหน้าที่เข้ามาเตือน ฉลามทำแมวตุย3ตัวเอ้าทำไมอ่ะ กับพี่หยกเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อคุยแล้วกันค่ะอ้อยังไม่เห็นไลน์แก สนใจที่ไหนล่ะ ด่ามาด่ากลับค่ะ ดิฉันเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่ลูกคุณหญิงคุณนายเป็นลูกแม่ค้าส้มตำเกิดมาบ้านยากจน ดิ้นรนสู้กันถึงทุกวันนี้แหละค่ะ มันก็มีคนหลากหลายประเภทไง คนเรานะคะระฆังจะดัง ต้องให้คนตีค่ะ ไม่ใช่ตีตัวเอง ชมตัวเองยกยอตัวเองไม่ได้ประโยชน์ค่ะเราทำให้เขาเห็นดีกว่าและให้คนชื่นชมในผลงานเราดีกว่า อ้อเคยอวดตัวเองเหรอคะอ้อไม่เคยพูดเลยว่าอ้อเป็นคนดี คุณดอนคะอ้อเห็นแล้วค่ะ อ้อคุยกับจอนนี่แล้วค่ะคุณไม่ต้องฝากจอนนี่ด้วยค่ะอ้อคุยกันแล้วค่ะ บางทีอ่ะคุณเชื่อไหม มันก็มีบางมุมในการทำงานที่อ้อต้องดุ ใส่คนที่ทำร้ายเด็ก แต่บางคนนี่คือแบบทำไมปากจัดจังทำไมว่าแรงจังเอ้า คือนั่นคือเขาตั้งธงที่ไม่ชอบเราเขาไม่ดูผลลัพธ์ที่เราช่วยเด็ก ไม่เมาส์ค่ะเรื่องอบทองพอแล้วเรื่องอบทองอ้อพูดไปแล้วนะคะทำไมคุณต้องไป ตามอะไรอบทอง มากมายจังเลยเมื่อวานนี้อ้อก็ว่าไปแล้วคนหนึ่งแล้วว่า คุณจะให้อ้อไปเอาอบทองออกมาเอาเด็กๆออกมา คุณไปดูด้วยว่าอบทองเขาเป็นคนพิการ ซึ่งเขาก็ทำมาหากินได้ในแบบฉบับของเขาเขาเลี้ยงลูกได้ในต้นทุนชีวิตของเขาที่ทำได้ ถ้าเขาทำร้ายลูกคุณค่อยมาแจ้งอ้อให้เข้าไปช่วยแต่เนี่ยเขาแค่ปากดีไงเพราะคุณเข้าไปด่าเขา เขาก็ทำมาหากินในแบบของเขาคุณเลิกไปดูเขาสิ เขาจะได้ไม่ต้องด่าคุณคุณเลิกไปสอนเขาสิ การที่เขาออกมาไลฟ์สดขอของขวัญไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะเขาก็เอาร่างกายเขามาแต่งตัวให้ตลกยอมอายเพื่อให้ได้ของขวัญและเอาเงินมาแลกเพื่อมาใช้จ่ายชีวิตเขาเพื่อมาเลี้ยงลูกเขาเขาจะเลี้ยงผัวเขาก็เรื่องของเขาผู้หญิงบางคนนะก็สมประกอบดีนี่แหละ บางคนอยากจะเปย์ผัวก็เรื่องของเขาไงก็ผัวเขาไงเราจะไปสนใจอะไรล่ะ คือเรื่องอกทองนี่อ้อพูดบ่อยมาก ก็มันสิเอาเงินไปเลี้ยงผัวมันก็อยากหัวผัวมันตัวอยากหัวมันตัวถูกสิไป วุ่นวายไปจากน้ำมันให้บอกเข้าใจ เงินกับเงินเขา อกมันจะเต้นทั้งวันทั้งคืนก็ร่างกายมันไหม เธอจะไปเดือดร้อนอะไร คุณจะไปสอนเขาทำไมเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปสอนเขา คือจะให้อ้อตามราวีอบทองเพื่อ ปล่อยเขาไปค่ะถ้าวันไหนเขาทำร้ายลูกแล้วคุณค่อยมาแจ้งอ้ออีกทีหนึ่ง เขามีสิทธิ์ที่จะทำมาหากินของเขาเขาไม่ได้ไปหลอกลวงเงินตอนนี้เขาไม่ได้หลอกใครแล้วเขามาเต้นเขาจะเต้นเขาจะแต่งตัวเป็นตุ๊กตาแล้วเขามีคนให้ของขวัญเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณจะไปตามด่าเขาทำไมคุณจะไปสอนเขาทำไมคุณเป็นใครคุณถึงไปสอนเขาก่อน อ้อถามก่อน พวกคุณเป็นใครคุณจะไปสอนเขาอ่ะ คุณเลี้ยงเขามาเหรอ แม่มันสอนมันยังไม่ได้แล้วคุณเป็นใครคุณจะไปสอนมัน ถามหน่อยแล้วคุณจะให้อ้อไปเอาเขาออกมา ให้อ้อไปเอาพมเข้าไปเพื่อ คุณคิดว่าจะเอาชีวิตคนหนึ่งมาเป็นภาระของรัฐเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ ไม่อ้อเห็นทุกวันเลยพี่อ้อไปจัดการอบทองหน่อยค่ะอะไรจัดการอะไร จัดการอะไร พอเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะยิงปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ เลิกวุ่นวายกับเขาค่ะถ้าวันไหนเขาตีลูกคุณค่อยมาแจ้งอ้อเนาะ เลิกให้อ้อไปตามดูชีวิตเขา อะไรคุณโซดามีอะไรคะ เป็นอะไร มีอะไรคะ ไม่ใช่คืออ้อรำคาญมากเลยกับเรื่องอบทองเนี่ย โหเขาเอาข้าวให้เยอะเลยเตอร์ไปเอาข้าวยัง คืออ้อเห็นมาทุกวันเลย พี่จัดการอบทองเลยค่ะจัดการอบทองเลยค่ะ เฮ้ยอ้อมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะคนที่ต้องการความช่วยเหลือที่สาหัสกว่านี้เด็กถูกล่วงละเมิดถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายถูกโอ้โหตาบอดหูหนวกคือทำไมไม่บอกอ้อเรื่องนี้วะ ทำไมต้องมาอบทองอบทองอบทองพี่อ้อคะจัดการอบทอง ปล่อยเขาเถอะค่ะ เขาจะเอาเงินไปเลี้ยงผัวเขาก็เรื่องของเขาอันนั้นผัวเขาน่ะเธอจะไปเดือดร้อนทำไมเขาไม่ได้เอาเงินเธอมา